เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เสนอสารคดีประชาราษฎร์สดุดี ร้อยปีแห่งความทรงจำ ตอนเฉลิมพระเกียรติพระบารมี หนึ่งร้อย ปี พระอัฐมรามาธิบดินทรราชา
สารคดีประชาราษฎร์สดุดี ร้อยปีแห่งความทรงจำ
วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบร้อยปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัฐบาลโดยหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชน ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ช่วงเช้าจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล และพิธีวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ ในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และต่างประเทศ จัดงานเฉลิมเกียรติ พระบารมีร้อยปี พระอัฐมรามาธิบดินทรราชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม โดยมีกิจกรรม อาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ การแสดงศิลปวัฒนธรรม การสาธิตมรดกภูมิปัญญาไทย นิทรรศการสวนแสง อันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา กิจกรรมไนท์มิวเซียม ณ พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช กิจกรรมนพปูชนีและการประกวดโต๊ะหมู่บูชาหมู่เก้า การออกร้านและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เชื่อมโยงศิลป์วิถีและชีวิตผู้คน พร้อมการประดับไฟอย่างสวยงามทั่วบริเวณวัด ขอเชิญชวนพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปด แห่งราชวงศ์จักรี พระผู้อยู่ในใจไทยตลอดกาล